ก็ ตอนแรกหมดความตั้งใจเรื่องเรื่องเรื่องลดน้ำหนักแล้วแต่ว่าเอาใหม่เดี๋ยวลองดูนะครับผมอยากลองอีกสักครั้งหนึ่ง รอบนี้น่าจะทำได้จริงรอบนี้น่าจะทำได้จริงส่วนใหญ่จะชอบทำได้ตอนต้นปีนั่นแหละปีที่แล้วก็ช่วงมกราเนี่ยแหละที่ว่าก่อนก่อนถ่าย เอ็ม วี ก่อนที่ว่าค้าง ผมมาเปิดวิดีโอผมขำมากทำไมรู้เพื่อนๆผมเจอวิดีโอที่แบบว่าเวลาเราถ่ายรีวิวแล้วมันมีการผิดพลาดหรือเวลาผมเล่นกีฬา จริงๆถ้าคนนอกก็จะตกใจเลยเวลาผมเห็นเล่นอะไรกันแล้วแบบว่า ดูแรงอะไรก็ต้องขอโทษด้วยแต่จริงๆนะผมบอกว่าเบื้องหลังที่เพื่อนๆไม่เห็นกันนะโอ้โหผมเล่นกันแบบมันดูโหดร้ายมากเวลาเล่นกันแบบเพื่อนน้องอะไรเล่นกันแบบว่ากระเด็นฟาดกำแพงฟาดอะไรกันแบบมากมายขี่รถ นิ้วหักนิ้วอะไรเงี้ยผมก็เป็นเรื่องตลกหมดแล้วก็แบบ อย่างปีแล้วก็คางแตกนะ คางแตกในความซวยคือแตกในฉากแรกเลย คางแตกหัวแตก ตาด้วยเนี่ยแบบโหแบบเจ็บแบบว่าแต่ว่าก็คือถ่ายจนจบ เอ็ม วี ถึงเช้านะก็หาอะไรประคบไป เดี๋ยวเวทจะลงเล่นมันผมไปเจออะไรนะไอไอตอนตอนเราถ่ายรีวิว ของลอยกระทงอ่ะกระทงคว่ำไอเป็นมันเป็นกระทงที่อยู่ในสเก็ตบอร์ดแล้วผมก็กระทงคว่ำ พอกระทงคว่ำปุ๊บ นิ้วไอไอเล็บผมอ่ะมันจะหลุดทั้งอันแล้วก็ถ่ายวิดีโอไว้แบบว่าเอ้ยเดี๋ยวจะลงแล้วว่าไม่ได้ทำงานดึงเล็บออก ตลกดีนะครับลุยๆเล่นๆกันไม่รู้ยังอยู่มาได้อย่างไรนะครับสภาพที่ยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับแล้วก็คือ ดู ข้อดีของผมนะคือเวลาไม่ไม่ได้ไม่ได้แต่งหน้าไม่ได้แบบไม่ได้ทำงานนะแล้วก็ไม่ไม่แต่งหน้าไม่อะไรเนี่ยผิวหน้ามันก็จะแบบว่า ดีหน่อยเพราะว่ามันจะไม่ลอกนะครับผมนี่เวลาจะแต่งหน้าเนี่ยหลายคนนึกว่ามันสบายจริงๆไม่ใช่นะคนเป็นภูมิแพ้เวลาแต่งหน้าเนี่ยก่อนแต่งเราก็ต้องกินยาแก้แพ้เบาๆก่อนนะกินยาแก้แพ้ตัวที่มันแบบว่ากินระยะยาวได้หลังแต่งก็กินยาแก้แพ้มันก็จะไม่สิวขึ้นกับไม่เป็นแบบว่าขึ้นลอกตรงนี้อะไรเงี้ยนะครับผมอืม ก็เหมือนได้ช่วงที่เราได้ได้พักผ่อนร่างกายแบบว่าผิวของเราด้วยก็ก็ดีนะครับ อืม ดูดิว่าเนี่ยเดือนเดือนนี้แหละเดือนนี้ปีที่แล้วเนี่ยเริ่มออกกำลังกายแบบว่าหนักหน่อยนะก็เดี๋ยวดูว่าเราจะ กลับมาทำได้ไหมก็จะลองดูนะจะพยายามเน้นเหมือนเดิมโหนบาร์โหนบาร์โหนบาร์อืม มีความสุขนะครับก็หนักเท่าไหร่ตอนนี้เจ็ดสิบครับเจ็ดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบมันสวิงขึ้นสวิงลงหน่อยนะครับผมยังนึกภาพไม่ออกไอ้ตอนที่ว่าชอบนั่งเนี่ยแล้วตอนที่ว่าหนักหกสิบเนี่ยโหมันไม่ผอมกว่านี้เยอะเลยยิ่งตอนที่แบบ หนักห้าสิบสามนี่แบบโอ้โห เจ็ดสิบไม่กำลังดีหรอกเวลาเวลาถ่ายงานเนี่ยครับมันดีในชีวิตจริงที่ยืนแล้วตัวมันไม่ดูเล็กเกินแต่ว่าเวลาไปถ่ายงานหรือยืนกับคนอื่นอ่ะเราจะดูตัวเล็กมากนะครับผมมันจะดูแบบตัวจิ๋วๆเลยอะไรเงี้ย เอ้ยอะไรวะไม่ใช่เวลาเราไปถ่ายงานนะครับถ้าเราน้ำหนักเจ็ดสิบเนี่ยพอไปถ่ายงานผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไรคือ หน้าเราจะบวมมากมันจะดูบวมกว่าตัวจริงก็คือเหมือนเวลาคนมาเจอตัวจริงก็จะบอกเฮ้ยมันไม่ได้ตะมุตะมิเหมือนในในกล้องที่ดูกันนี่อะไรเงี้ย อืมบวมกล้องบวมกล้องบวมกล้อง เดี๋ยวก็ลองดูเดี๋ยวถ้าถ้าถ้าวันไหนแตะหกสิบห้าได้ปุ๊บเดี๋ยวมามาบอกกันนะครับก็จะจะลองเร่งให้ให้นี่ที่สุดอืม เสียดายเหมือนกันนะเสียดายเสียดายที่ว่าแบบ จริงๆหลายๆที่บ้านที่ผมซื้อเนี่ยถ้ามันไปอยู่รวมกระจุกเดียวกันได้ก็คงดีนะแบบว่าอยู่ให้มันแบบกว้างไปเลยนะครับตอนนี้มันกระจายกระจายกระจายหลายที่แต่ไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่าบางหลังเนี่ยเราเราผมก็เป็นพวกไม่ชอบขายด้วยนะส่วนใหญ่ที่แต่ก่อนที่ขายได้เนี่ยที่เวลาเพื่อนๆได้ยินเนี่ยคือส่วนใหญ่เป็นทาวน์เฮาส์ เพราะทาวน์เฮาส์เราไม่ได้มีความผูกพันอะไรนะครับแล้วก็เป็นทาวน์เฮาส์ที่เราไม่เคยอยู่ ซื้อ ซื้อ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 เก็บไว้แล้วก็ขาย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 แต่พอมันเป็นบ้านอะไรที่แบบเราเคยเก็บของเก็บอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยแบบว่า ทำอะไรมันเหมือนแบบว่าตรงเนี้ยแทบไม่ได้มาเลยแต่ก็ไม่ไม่ได้ขายมันนะชอบเพราะว่าเราเคยอยู่เราเคยแบบเป็นเป็นที่ที่ทำให้เราแบบได้อะไรดีๆมามากมายนะผมก็จะจะชอบอะไรพวกนี้ก็จะเก็บไว้ถ้ามันเก็บได้ถ้าไม่ได้แบบว่าเดือดร้อนอะไรมากมายอะไรเงี้ยนะอืม บินกี่วันไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะวันนี้ผมยังไม่รู้เลยว่าสรุปสรุปเนี่ยมันบินเพราะอะไรนะ เพราะว่าแต่ก็มีสิทธิ์เพราะน่าจะขับรถด้วยใช่ไหมเพราะว่าวันนั้นเราขับรถขับรถขับรถอืมขับรถขับรถ ลูกสัตว์ไม่ได้แบบว่าถ่ายทางเลยนะวางมันเฉยๆก็ยังไงนี่ได้เลย อืม ไปเดี๋ยวหาวันเจอกันเดี๋ยวหาวันมาไลฟ์เล่นคุยกันนะครับก็ช่วงนี้จะไปลุยด้านทำดนตรีทำดนตรีถ่าย เอ็ม วี ทำอะไรเล่นที่ที่มีความสุขนะครับผมไม่ต้องเป็นห่วงผมนะผมจะบอกให้ว่าผมมีความสุขมากนะครับยังไม่ได้ปิดนะครับเดี๋ยวรีบไปปิดแอร์ก่อนนะครับผมมีความสุขมากแล้วก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขในการใช้ชีวิตในทุกๆวันด้วย สุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมอ่านเจอหลายๆอันนะครับบอกว่าบอกว่าจริงนะครับบอกต้องเป็นห่วงชาลีนะครับเพราะว่าผมไม่รู้ว่าชีวิตผมจะไปกลัวไปไปไปเบื่อทำไมนะครับเพราะว่าหลายหลายสิ่งหลายอย่างที่ผมมีปัญหาเนี่ยผมเป็นพวกชอบมีปัญหากับทั้งที่ทั้งคนที่ผมช่วยเหลือขอความช่วยเหลือคนที่ผมทุ่มเททำให้หลายๆอย่างแล้วผมก็มีปัญหากับคนพวกนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันไม่มีอะไรน่ากลัวกว่าสิ่งพวกนี้แล้วผมเฉยๆมากเลยนะขอให้มีความสุขในทุกๆวันเหมือนกันนะผม มาทุกวันได้ไหมได้เดี๋ยวก็หาเวลาถ้าสมมติว่ามีเวลาว่างเนี่ยก็จะมามาไลฟ์เล่นนะครับก็อาจจะเป็นช่องนู้นช่องนี้บ้างจริงๆผมอยากทำหลายช่องแต่ว่าพอดีว่าพอเปิดไปไม่รู้เหมือนกันผมเห็นหลายคนเนี่ยเปิดหลายช่องเนี่ย ไม่โดนเรื่องปิดการขายของนะแต่ของผมเนี่ย ไม่ว่าจะเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มเปิดเพิ่มก็ใช้ทำงานไม่ได้อยู่ดีนะครับไม่รู้ว่ามันเป็นเป็นที่อะไรนะเพื่อนอืม เล่าเรื่องไอ้หมีเมื่อคืนให้ฟังนะครับจำไม่ได้เลยมัวแต่ไม่ได้มองไอ้หมีไม่ใช่ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดอะไรนะครับผมต้องบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ผมยังทำได้สิ่งเดียวอยู่ตอนนี้คือ คือการทำงานของ ของหลายๆคนหลายๆ host หรือหลายๆคนที่ที่ สิ่งที่พวกเขาชอบแน่นอนคือการที่มีคนติดตาม แล้วก็พูดคุยมีคนหลายคนจากจำนวนเจ็ดคนแปดคนเนี่ยมันกลายมาเป็นร้อยคนมันก็มีความสุขในการไลฟ์ง่ายขึ้นสนุกขึ้นมากมายสิ่งที่ผมทำได้ตลอดมานี่ก็คือไม่ว่าใครที่อยู่รอบตัวผมจะเข้ามาแนวแบบช่วยพาฉันเข้าหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อย ดันฉันหน่อยช่วยพาฉันเข้าหน่อยนี่ผมไม่ได้ทวงบุญคุณนะเพราะว่าอย่าลืมนะครับผมไม่ได้ขออะไรคืนแต่สิ่งที่ผมพูดคือเป็นสิ่งที่ว่าเรา ช่วยเหลือกันหลายๆอย่างแล้วก็บางคนก็ไปพูดกันว่าผมเนี่ยไม่เคยช่วยเหลือแม้แต่นิดเดียวผมก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องพวกนี้ยังไงแต่สิ่งที่ผมเจอมาตลอดปีนี้นะครับ พาฉันเข้าหน่อยพานี่เข้าหน่อย ดึงกันเข้ามาหน่อยแล้วก็ผมก็เต็มที่นะผมว่าผมทำเต็มที่สุดชีวิตผมแล้วถ้าเพื่อนๆเห็นนะเพราะว่าผมก็พยายามจัดเรียงการเข้าออกดูทุกๆอย่างให้มันดีที่สุด รถไม่แรงแต่ท่อดังไว้ก่อนก็คือน่ะเออ สนอกขาหมูนะครับแม่ซื้อข้าวขาขาหมูไปให้ที่ที่บ้านก็เดี๋ยวก็รีบเก็บของเอากีตงกีตาร์ออกไปรถจะได้ยังติดชิบหายไว้ว่าแล้วตอนเนี้ยอืม จังหวะอะไรเนี่ยเออก็คือนั่นแหละก็คือผมมีความสุขคือประมาณว่าต้องบอกว่าหลายๆอย่างนะครับผมมันมีทั้งการแสดงนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แสดงนะครับก็คือประมาณว่า เวลาใครมาเนี่ยผมมีความสุขที่ได้อยู่ด้วย วันนี้มันยังเป็นโอกาสที่ทำให้ให้ให้ช่องของหลายๆคนมีเพื่อนพูดคุยมากมายมากขึ้นนะครับเป็นโอกาสที่ยังยังมี การคุยการสนุกแล้วแต่ละคนมาแล้วมันทำให้มีอะไรเพิ่มเติมไปได้ก็มีความสุขครับก็ นั่นแหละก็ก็น่ารักครับผมอืม ใช่ครับผม <laughs> มีอะไรติดผมอ๋อไม่มีวันนี้ไม่มีอะไรติดผมนะครับผมเออ สบายสบายสนุกสนุกสนุกน่ารักน่ารักเกินไปใช่ครับผมน่ารักครับผมไม่ปฏิเสธครับผมผมก็บอกอยู่ว่าก็ดูกันให้ออกครับอะไรอะไรจริงไม่จริงนะครับ นี่ บางผมอะ ปกติจะไม่พูดเรื่องนี้เลยเพราะว่า ผมพูดบ่อยแล้วนะว่าเพื่อนๆอย่าไปตีกันเรื่องเรื่องสาวๆผมจะบอกให้ว่ามองให้มันเป็นแบบที่ผมย้ำตลอดผมย้ำเกินหลายสิบครั้งแล้วมองให้มันเป็น มิตรภาพมองให้มันเป็นสิ่งที่น่ารักขนาดตัวพวกเขากันเองเนี่ยครับยังไม่ตีกันเลยยังไม่ทะเลาะกันเลย แต่เป็นตัวพวกเพื่อนๆเนี่ย ที่ไปทะเลาะกันเองตีกันชิบหายไวายวอดนะครับผม เราต้องมากับจุดนี้ให้ได้ก่อนแล้วก็อะไรผมน่าจะเป็นการพูดน้อยๆแล้วไม่ได้พูดบ่อยอะไรที่มันเกินไปอะไรมากไปก็ก็พยายาม ให้มันอยู่ในกรอบเท่าที่มันเป็นไปได้นะครับผมอะไรมันจะจริงไม่จริงเนี่ย พวกคุณต้องเดากันเองนะครับไอ้เรื่องบางเรื่องผมก็ยังบอกไม่ได้เพราะว่าแต่ผมต้องบอกว่าผมหลายๆอย่างเนี่ยผมคุยจะคุยกับใครอะไรเนี่ยผมมีการแบบคุยชัดเจนทุกๆอย่างอยู่แล้วนะครับว่าเป็นยังไงอะไรอะไรเป็นไปไม่ได้ผมยังมีอะไรสิ่งที่ค้างคาอยู่ผมยังมีอะไรที่มันไม่สามารถพัฒนาได้ผมยังมีอะไรที่ผมยังเป็นนิสัยผมอยู่ที่หลายหลายคนรู้จักผมอะไรเงี้ยนะผมต้องบอกว่าตอนนี้ผมมีความสุขที่ได้เจอหลายๆคนเพื่อนพี่น้อง คนรอบกายที่เข้ามาผมนะครับผมมีความสุขมาก หลายๆคนไม่ได้มีปัญหากับผม มากมายก็ผมก็มีความสุขในสิ่งนั้นที่ผมได้เจอนะครับเรื่องความสวย ความอะไรเนี่ย น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมไม่น้องร้อยเปอร์เซ็นต์ไหมมันก็ มีหมดเลยครับเพราะว่าเราก็เป็นคนนะครับก็ต้องมีความรู้สึกดีเวลาได้เจอผู้คนเจอคนที่ทำให้เรารู้สึกดีเราทำให้เขารู้สึกดี เราก็มีความสุขสำคัญนะครับไม่ได้มีใครตีกันนะครับเป็นเพื่อนๆ ตีกันนะครับผมตอนนี้ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับ มีความสุขนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขอย่าไปตีกันเลยเพราะว่าเขายังไม่ได้ตีกันเลยใครทุกคนมารู้อยู่ว่าแต่ละคนทำงานแต่ละคนต้องการเงินแต่ละคนต้องการชื่อเสียงแต่ละคน ต้องการคนดูแต่ละคนต้องการคนเปย์แต่ละคนต้องการเพื่อนคุยแต่ละคน ใช้ความสามารถ ที่มีเพื่อแสดงให้พวกคุณรัก มีทุกรูปแบบอยู่แล้วนะครับผมและที่สำคัญเราว่าเขาไม่ได้เพราะใครที่กระโดดมาตรงนี้ มันคือ กึ่งกึ่งเป็นงานของพวกเขานะครับผมอืม จิ๊กอืม อย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับเปิดไว้กี่ตัวครับเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวนะครับผม แล้วก็อย่าลืมงูด้วยนะครับผม อืม ผมพูดเข้าใจไหมพอดีว่าผมเป็นพวก เป็นสมองไม่ดีนะครับคนบอกว่าพูดไม่ค่อยเข้าใจเออ พูดให้เข้าใจจริงๆอ่ะจะให้พูดให้เข้าใจหลายๆอย่างก็พูดได้ แต่จะเข้าใจหรือเปล่าล่ะ <laughs> อืมเครื่องบินบังคับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเครื่องบินบังคับเนี่ยมันไปอยู่อีกบ้านหนึ่งเยอะมากๆเลยนะครับเครื่องบินบังคับเนี่ยแบตเตอรี่เต็มไปหมดนะครับแล้วก็ตอนหลังนั้นมาเล่นเครื่องบินบังคับลำเล็กๆมีเครื่องบินบังคับแต่ก่อนเนี่ยมีฮอทีเล็กสองห้าศูนย์ สี่ห้าศูนย์ หก หกร้อย เจ็ดร้อย อี ชอบมากแล้วก็เครื่องบินที่เป็น สาม ดี บินอย่างนี้แล้วก็เครื่องบินเร็วปีกวงปีกบินนะครับชอบเล่นหมดลงเรือบังคับเนี่ยเต็มไปหมดเลยอืม อืมก็ช่วงนี้ก็น่าจะเจอน้องๆอีกหลายๆคนมีความสุขที่ได้เจอมีความสุขที่ได้เจอเพื่อนน้อง หรือ คนสวยมากมายคนหล่อมากมายอืม ดีใจที่ได้คุยกับเพื่อนๆด้วย ใช่สำคัญสุดทุกอย่างต้องใช้เวลานะครับแล้วก็ทุกอย่างหากยังไม่ได้พร้อมก็มันยังเป็นไปไม่ได้ในหลายๆอย่างนะเนาะก็ใช้ชีวิตให้มีความสุขเคลียร์ปัญหาชีวิตให้มีความสุข ไม่ได้เป็นคนแบบเดิมบ้างก็อาจจะมีเปลี่ยนในบางเรื่องแต่ให้เป็นคนกวนตีนมากก็ลองคิดละว่ามันก็เป็นอะไรไม่ได้ขนาดนั้นหรอกผมก็ติดพูดไปงั้นแหละแต่ว่าก็จะเป็น ตามหลักความจริงแล้วกันใช้ชีวิตไม่ปล่อยอะไรผ่านเกินไปมีอะไรก็เดี๋ยวมาให้ดูมีอะไรก็ไม่ให้ดูก็แล้วแต่ตัวผมแล้วกันเออ สวัสดีครับมิตรภาพดีที่สุดอืมแต่ถ้ามิตรภาพคนเนี่ยหน้าตาน่ารักน่ารักน่ารักนะครับผมมันก็มันก็เอออืม บิ๊กไบค์มีกี่คันตอนนี้ถ้าเป็นบิ๊กไบค์จริงๆมอเตอร์ไซค์เนี่ยต้องน่าจะประมาณยี่สิบ สามสิบแต่ว่าถ้าเป็นบิ๊กไบค์ตัวที่ว่าเป็นพันซีซีเก้าร้อยแปดร้อยเนี่ยไม่ได้เยอะมากนะครับส่วนใหญ่ก็ จอดจอดจอดอยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวไว้ก็พาไปรีวิวดูอย่างทีละกัน แต่ว่าถ้ากีตงกีตาร์ก็ยังเหลืออยู่แต่ไม่ใช่เหลือของดีนะครับเหลือแต่ยี่ห้อที่มันแบบเพื่อนๆคุ้นตากันอะไรพวกนี้อืมไวโอลินตัวไบเซอร์ก็ไม่เหลือนะครับไบเซอร์ก็ละลายไปเรียบร้อยนะครับอืม คันแดงซอยยัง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 โอ้เสียบกุญแจอยู่ทุกคันนั่นแหละครับผม แต่ <laughs> ผมแบบแม่งเอ้ย บี เอ็ม เอ็กซ์ กูกำลังจะฝึกยกล้อเลย บี เอ็ม เอ็กซ์ สีดำนะครับตลกมากเลยแล้วคือแบบไอ เด็กก็เดินเห็นแล้ววันนั้นเราก็เสิร์ฟน้ำเสิร์ฟข้าวอย่างดีเลยนะเด็กๆมาให้กินขนมให้อะไรนะครับ แม่งปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ตัวโปรดไปด้วยเลยผมเนี่ยกำลังจะฝึกยกล้อเลยนะเพื่อนรู้ป่ะ กำลังจะฝึกยกล้อ บี เอ็ม เอ็กซ์ เนี่ยซื้อมาตั้งไว้แล้วซื้อ stand ตั้งคู่มาด้วยโอ้โถซื้อที่ใส่ล้อนี่มา ไปนะครับผมเด็กปั่นไปชิวเลยอืมแต่ไม่เป็นไรนะครับความเป็นเด็กก็คือก็คือเด็กนะครับแล้วก็ให้เขาได้ไปโดนที่อื่นสอนให้ได้เรียนรู้แล้วกันตัวผมไม่ได้สนใจอะไรพวกนี้อยู่แล้วก็นะ หนูที่ไหนตายกูเนี่ยผมอยากรู้ อืมปั่นไปไหนแล้วก็คงปั่นไป ไปใช้ประจำวันแหละไม่ก็ไปขายเด็กเด็กมันแสบมากนะเด็กเนี่ยมันมาเอาเบ็ดตกปลาของน้องผมอีกคนหนึ่งไปมาเอาเบ็ดตกปลาไปปุ๊บแล้วน้องมันก็บ้าไปเจอเด็กมันเอาเบ็ดตกปลามาขายไอ้น้องเนี่ยโคตรชั่วเลยแต่ว่าตลกดีนะก็วนไปวนมาตลกตลกนะครับ อยากไอเอาที่ออกกำลังกายนี้ไปไม่รู้จะแบกไปไงเดี๋ยวคงต้องเอากระบะมาแบกไปแบกไปทั้งอันเนี่ยมันต้องประกอบง่ายดีอืมสเวลหรือสันไม่รู้เป็นไงบ้างนะ เงียบซะแอร์ดังเลยอืม ลูกใครแหมแหมลูกใครเซเวลหรือสันลูกใครใครถามตกนรก อ๋อลูกใครคนเหรออ๋อนึกว่าเซเวลหรือสันลูกใครอ๋อ ขำขำใครขำใครขำตกนรกนะเว้ยเฮ้ย อืม เก็บเงินเยอะๆโอ้ยผมไม่ชอบเก็บเงินครับใครรู้นิสัยผมนะผมผมไม่ชอบเก็บเงินนะครับแล้วผมก็อาจจะพูดอะไรเป็นติดตลกบ้างแต่ผมไม่ชอบเก็บเงินนะผมไม่ชอบมีเงินนะผมชอบมีของนะครับผมผมจะเวลาเวลามีเงินเนี่ยผมจะไม่ทำ อะไรสักอย่างเลยนะครับผมผมจะ ชอบเก็บของชอบเก็บของแล้วก็จะเป็นจังหวะชีวิตที่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก อยากทำงานแล้วก็จะหาวิธี ทำ อะไรด้วยตัวของเราเองเพื่อให้มันมันมีงานนะครับผมผมเนี่ยบางทีผมเจอคำบางคนที่ผมรู้สึกแบบผมแม่งจำภาพทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นได้แต่แบบนะไม่เป็นไรผมมองเป็นเรื่องตลกไปอืม เก็บเงินแต่งเมียโอ้ยังไม่มีเมียนะครับผมเก็บที่ต่อไปอืม รอฟังเพลงนี่แหละตอนนี้ทำเพลงช่วงนี้ก็จะลงกับอุปกรณ์ดนตรีเยอะหน่อยก็ค้นของเก่าที่มันใช้ได้ค้น อะไรที่มันพอใช้ได้ก็เอากลับมาใช้นะเพราะว่าเครื่องอุปกรณ์เพลงเนี่ยมัน มันไม่เสียนะครับเก็บเป็นสิบปีมันก็ไม่เสียยกเว้นว่าเก็บในห้องที่มันร้อนเกินหรือชื้นเกินแบบที่ผมเก็บมันก็จะมีเสียบ้างแต่ว่ามันก็ยังมีอันที่แบบใช้ได้อยู่นะครับผม อืม เจอกันบ๊ายบายขออนุญาตไปเอาของก่อนเอากีตาร์เอาของเครื่องดนตรีนิดหน่อยแล้วกันผมอยากแบบว่าอยากเอาอะไรไปเช็ดไปเช็ดเช็ดเก็บหน่อยเพราะว่ารู้สึกว่าเดี๋ยวรถมันจะติดแล้วเดี๋ยวขออนุญาตไปรีบเก็บสิบนาทีเดี๋ยวไปกันเดี๋ยวมาเจอกันใหม่นะครับผมก็อาจจะไลฟ์ช่องโน้นบินช่องนี้บินก็ไลฟ์ช่องโน้นเพราะว่าตอนนี้ไม่ค่อยได้ไม่ได้ค่อยได้สนใจแคร์อะไรอยู่แล้วนะแต่ว่าก็เดี๋ยวมาเจอกันบ่อยๆอาจจะไปไลฟ์ช่องนู้นช่องนี้บ้าง เมื่อวานต้องบอกว่ายังไม่ได้ตั้งหลักอะไรเลยนะครับเดินมาไลฟ์ตับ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 ก็สนุกดีได้เจอพี่ต้องเรียกว่าจริงๆก็คือเรียกลูกพี่อะไรเพราะเขาแก่กว่าผมนะครับลูกพี่ดีๆนะได้เจอเจอกับ เอฟ ซี ที่คอยดูแลน้องๆพี่ๆหลายคนด้วยก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับช่วยกันดูแลกันเวลาผมเห็นเนี่ยผมมีความสุขมากเพราะว่า เออผมเนี่ยมั่นใจเรื่องนึงแล้วกันว่าผมเนี่ยเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันที่ทำให้พวกคุณได้ได้เจอกันมากมายเป็นแสนเป็นกี่คนเป็นล้านคนที่ตอนนี้ได้คุยได้มาเป็นมิตรภาพกันพวกคุณจะไปเป็นมิตรภาพเริ่มจากผมแล้วมาเกลียดผมก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วแต่ว่าผมดีใจมากฝากดูแลน้องๆทุกคนเพื่อนๆทุกคนที่ได้มารู้จักกันแล้วก็แยกย้ายกันออกไปนะก็ดูแลกันน่ารักน่ารักเวลาเห็นกลุ่มคนที่ช่วยกันดูแล save ในบางเรื่องปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มีคนกลุ่มใหม่รู้ว่าปัญหาอะไรมันจะเกิดขึ้นบ้างเหมือนที่ผมเคยเตือนกันไว้นะตอนผมเตือนก็ด่าผมชิบหายพอเกิดขึ้นไม่เห็นมีใครมานึกถึงคำกูบ้าง ดูแลกันดูแลกันน่ารักน่ารักมีความสุขนะครับฝุ่นแม่งเต็มจมูกนะครับอย่าลืมปิดแอร์ด้วยนะครับผม ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ มีทั้งสุขทั้งเครียดทั้งทุกข์ปนๆกันไปเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่